ครับผมท่านผู้ชมวันนี้มาติดตามตัวเลขกับลุงย่าวเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะลุงย่าวแต่ว่าเพิ่นจะไปขายของพอดีพอเที่ยงมาเจอครับผมก็เลยต้องขอถ่ายคลิปน้ำเพิ่นก่อนก่อนเพิ่นจะไปขายของครับท่านผู้ชมได้ยินข่าวว่าอุ้ยฝันได้เป็นโตเป็นโตได้ครับงวดนี้ฝันได้เป็นโตเป็นโตซึ่งพอเที่ยงนี่ชื่นชอบแบบนี้แหละครับผมเนาะเอาแบบเป็นโตเป็นโตบ่ต้องแปลยากคือจังคลิปแรกเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวเราไปติดตามไปเบิ่งไปฟังนำกันครับผมว่ามื้อนี้ลุงเหย้าที่ว่าฝันได้เป็นโตเป็นโตจะได้ตัวเลขโตใดไปฝากพี่ฝากน้องจะถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่เฮาก็ต้องไปฟังจากปากลุงเหย้าพร้อมๆกันเนาะครับผมเนาะก่อนที่เพิ่นจะไปทำงานครับผมเนาะเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผมกราบสวัสดีครับลุงเหย้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนเฮาจะไปฟังตัวเลขของเมื่อคืนที่ลุงย่าเพิ่นฝันเนาะครับเฮาไปขอย้อนคลิปจักน้อยคลิปแรกที่พระเที่ยงมาติดตามนั่นลุงย่าฝันว่าจังไดขอคลิปแรกนะแม่
ที่แรกฝันว่าได้ในนาดูว่าได้เห็นงูน้อยนะ
งู
เอาสมองไปซับเดี๋ยวไปถึกบอกไปในถ้ำมันเห็นงูใหญ่ก็ปลาตายหลายในถ้ำมันเป็นถ้ำเป็นฐานถ้ำเป็นกลมเป็นถ้ำดินมันม่นเข้าไปตอนนั้น
มันมันเป็นถ้ำแม่นบ่ โอ้มันมัน
เออ
มันสิคล้ายๆบวกแต่มันเป็นเป็นโกนเข้าไปว่าน่ะซะ
เออเออใครบอกเออเออ
มันเป็นโกนเข้าไปบัดนี้ก็มี
เออก็ก็ มันมีที่อยู่ของมันนั่นละ
อืม
มันก็อยู่แต่ปลาพวกปลาเสี้ยนปลานี่แหละมันตายหลายอย่างขาวเต็มนี่หันมันเอาไปช่วยแต่กินตัวงูมันเนี่ยว่า
เต็มเต็มถ้ำนั่น
เต็มก็บ่เต็มดอกก็หลายนะถือว่าหลายอยู่
อ๋อแต่ว่าหลาย
เออแต่มีงูสองตัวงูหน่อยงูใหญ่
ครับ
ฝันว่าซื้อเลขเราบอกว่านั่นซื้อแล้วว่าซั่นเออตัวเจ้าฝันน่ะซื้อเอาเลขข่อยนี่เด้อว่าสี่ห้าน่ะเพิ่นว่าบัดนี้เที่ยวก่อนมันเคยมันเคยถือบอกเป็นโตทีนะบัดนี้เห็นตัวคนนี่ตัวคนเปลี่ยนมาบอกเลยแต่ก่อนแต่ก่อนมีแต่เสียงมาเอาดี
โอ้อันก่อนอันก่อนนี่ฝันเห็นงู
เออ
เห็นงูน้อย
เออเอาหน่อย
ลุงย่าไปไต่หรือว่าไปหากินจังซี่บ่
เออไปหากินสิแหละธรรมดาเฮานี่ล่ะก็ไปพ่อ
กะย่างน้ำ น้ำไห้ไห้หน้าไห้หน้าจังซี่ล่ะ
เออเออ ออกมาได้ว่ามันจะงูตัวได้เอาสมองไปสับเพิ่น
อืม
แล้วอันเพิ่นก็ไปเกี่ยวเพิ่นก็เป็นเป็นถ้ำมันเพิ่นก็ไปพ้อตัวใหญ่อยู่ในถ้ำมันตัวนั้นก็เลยว่า
โตโตโตในถ้ำนี่โตใหญ่แห้ง
ตัวใหญ่เออ
คล้ายๆแม่กับลูกจังซี่บ่
เออใหญ่ซั่นล่ะ
อืม
ไอ้แม่หรือผัวเมียเพิ่นบ่ฮู้แล้ว
แต่หันตัวหน่อยนึงตัวนึงน้อยตัวนึงใหญ่
แต่ว่าตาตัวใหญ่มีปลาอยู่ในถ้ำมีแต่ปลาเพิ่นสิขนไปไว้ในปลาหลายแล้วตอนนั้นเออ
เออ
ขาวเต็มในถ้ำนั่นน่ะเออ
อ๋อ บัดนี้มือไม่มาฝันว่าจังไหนก็
ก็เลย มือ มือไม่มามาฝันมันนี่เจ้าเสื้อบ่เลขเสื้อเด้ที่ตัวข่อยฝันน่ะว่าซั่น
มีคนมาถาม
จักก็อยู่ในความฝันมันมันมีคนมาบอกคือบ่ซื้อเลขของผมนี่ว่าซั่น
เอาเอาบ่เห็นโตบ่
เห็นโตอยู่คนนี่คน
หูจักบ่บัดนี้คนคนนี้หูจัก
โอ้โหอยู่พวกไปขายของกันเนี่ยคือบ่ซื้อตัวผมนี่เท่าไหร่เดี๋ยวสิหานะผมนี่นะเพิ่นว่าเท่านั้นละ
โอ้ซื้อเอาสี่หานะผมนี่
เออ เดี๋ยวก่อนมันฝันว่าเออ อันฝันคือเดี๋ยวก่อนเป็นตัวนี่บ่พลาดแล้ว
คือคือเดี๋ยวก่อนที่ว่ามันถือนั่นฝันว่าจังไหนก็เอาเอาย้อนให้ฟังอีกนิดจักหน่อยเนี่ย
แต่ก่อนมันถือว่างอนมันออกสามสองกัน หมอลำมันก็ที่ไอ้ไปอยู่น้ำ ไปดำหน้าน้ำบ่บ่ไปหรอกจะไปซอยหรอกสักสามสิบมือบ่บ่เสียซอยสามสิบสองมือเพิ่นว่า
ให้ซอยสามสิบสองมือ
เดี๋ยวก่อน เออเดี๋ยวก่อนมันถือ
ก็ปรากฏว่ามันออกสามสอง
เออเที่ยวมันออกที่เที่ยวที่พานั่นก็ฝันว่า อันรถเจ้าของขี่ไปคุมือลาดล้อหน้ามันหลุดเลยไปแง่งหาอันเลขว่าจะไปหาเลขหยังขั้นเจ้าขี่มา ขั้นมอเตอร์ไซค์ของเจ้าว่าซั่นเด็กแต่มันเก่าหาหนึ่งตัวนี้ก็ ที่เอาขั้นน่ะบ่ต้องไปหาหรอกเขาว่าแต่หาทางใดก็บ่เห็นในเบรกกันบ่เห็น
ขี่รถใหญ่ไปที่แรก
เออ
<coughs> ล้อรถออก
เออก็ที่ไปเอารถหน่อยไปซื้อนั่นนั่นที่นี่ละ
ก็จะไปซื้ออะไรว่าง่ายซะเอารถมาใส่ไปบัดนี้
เออ เออเออก็เลยไปมึงในล้อหน้าไปแง่งหน้าแง่งหลังบ่มีเลขหรอกคือจะขั้นเจ้าขี่มานั่น
มี ก็เจ้าทวง
เออเขา
ก็เจ้าบอก
เขาเจ้าบอกอันนี้มีแต่เสียงบอกบ่เห็นตัวแต่เที่ยวนี้เห็นคนโตค้นยางมาบอกเลย
โอ
เท่านั้นล่ะ
ครับ
เออ
ว่าเจ้าสิไปเบิ่งซองเบิ่งหยังอยู่ล้อรถใหญ่
เออ
เจ้าซื้อเอาไปหยังตัวรถคันมอเตอร์ไซค์เจ้าขี่มาน่ะแม่นบ่
เออเขาเจ้า เขาดีมากเขาว่าซั่น
โอ
ก็เลยไป้ลองมือว่าเขาอั้นก็เลยถือหน่อยๆก็ใจน้อย
ทะเบียนมันเท่าใดก็ทะเบียนมันเท่าใดก็
เก้าหาหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่งแต่ว่ามันออกหนึ่งห้าเป็นตัวกลับเนาะ
เออ เออ เออ
แต่ว่าเป็นตัวกลับครับท่านผู้ชมงวดนั่น
คือ คือครับ
แต่ว่า
เครื่องวัดก่อนสามสองตัวเดียวเลยแล้ว
สามสองนี่ตรงเป๊ะเลยแม่นบ่
ตรงไปเลยให้ไปอยู่สามสิบสองมือจะไปดำหน้าให้ซอยสามสองมือว่าให้ไปใช้ ครบสามสองมือคนไปเขาว่า
แต่ว่าตามจริงหนึ่งห้าก็ถือว่าเป๊ะคือกันได้เนาะไอ้มินเนาะ
เอออันนี้มันถือว่าตัวกลับตัวนี้
เพราะว่าเพิ่นบอกเก้าหนึ่งห้าเก้าห้าหนึ่งนะทะเบียนรถ ตัดเลนมันก็เป็นหนึ่งห้าห้าหนึ่งอยู่แล้วครับท่านผู้ชมแบบง่ายๆ
แต่ว่า แต่ว่าเพิ่นบอกว่าจะไปหาหยังเรียกนี่ อันล่อรถล่อเนี่ยหาคัดขี่มาบางหันนี่ก็ว่า
โอ้ลุงนี่จะไปซองในหล่อรถเป็นบอจะไปหาตัวเลขแม่นบอ
เออ ล่อรถมันรถเนี่ยเอามามึงเอาพวกอะไรก็ลิสเบียกมึงแกล้งหาล่อมันเบอร์ยังยังเรียกเห็นว่าที่ซื้อเลขก็ล่อมันรถนี่แหละว่าซั่น เขาได้ว่าไปซื้อยางคันขี่มาอยู่เนี่ยเอาเครื่องขี่มาแต่ว่ามันเป็นออกเลขคันขี่มามันเก่าหาหนึ่งมันบ่เป็นสิบห้าหรอก
เออ ห่วยบ่แม่นสิบห้าก็เป็นหยังเก้าหาหนึ่งหาหนึ่งก็ซื้อกลับตัวเนาะ
ก็กลับอยู่
ก็ถือว่าถือกว่านั้นตัวเสียวแบบซ้ำไหนครับท่านผู้ชมเนาะ
เออเออ
สามสองนั่นตรงเป๊ะอยู่บ่ได้กลับแต่ว่า
ถ้าสองตัวปี
ห้าหนึ่งนี่ก็ได้เป็นตัวกลับก็ถือว่าถือมันบ่ได้หลายตัวนะ
เนี่ยครับอยู่ แต่ว่า โอ้ฝันก่อนมาซื้อแล้วบ่เลขมาซื้อเด้ซื้อตัวฝันน่ะซื้อเอาเลขผมนี่เป็นหยังสี่ห้าเพิ่นว่านี่ละฝันขึ้นขึ้นขึ้นนี่ละ
โอ้ อันนี้บอกเป็นตัวเลยแม่นบ่
บอกเป็นโตเลย
คือคือคล้ายๆสามสองเนาะ
ไอ้ไข่ไอ้ตัวเดียวแบบสามสองเลยล่ะ
เพราะว่าสามสองก็บอกว่าสิไปจ้างไปให้ไปอยู่น้ำสามสิบสองหมื่น
เออ
เป็นตัวแต่ว่าหาหนึ่งนี่ยังว่าให้ไปเบิ่งอยู่ทะเบียนรถครับท่านผู้ชม
เออตัวนี้ขั้นเจ้าขี่มาตัวนี้ตัวหาหนึ่งนี่
แม่น
ตัวกลับอยู่ตัวนี้
แต่ว่างวดนี่บอกว่าซื้อเอาเป็นอย่าง
อืม
สี่ห้า
เออซื้อเลขผมนี่เลขสี่หาเพิ่นว่าเพิ่นว่าซื้อเป็นหยังดอก
โอ้บอกเป็นตัวว่าไม่ได้บอกหลายเนาะ
แต่ก่อนมันเหมือนมีแต่เสียงบอกมาแต่นี่ย่างมาคนย่างมาบอกเลย
โอ้
เออ
แต่ว่าคลิปแรกนั่นคันงูนี่กับปลานี่สิแปลไปจังใด
อืม นั่นน่ะเพิ่นถามซื้อเลขก็บ่คลิปแรกน่ะซื้อตัวฝันนี่แล้วนะเพิ่นว่าตัวใดตัวใดเพิ่นบ่บอกหรอกซื้อเลขผมเด้เป็นหยัง สี่ห้าเพิ่นว่าซั่น
อ
บ่ต้องแปลืยากหรอกว่าซั่น
ม บ่ต้องแปลว่าบ่ให้แปลยากเลยแม่นบ่
เออเออเออเท่านั้นล่ะ
เพราะว่าคลิปแรกถือว่ามันได้แปลนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเห็นงูใหญ่กับงูน้อยมันนี่กับปลาเต็มคล้ายๆเพิ่นจะเอาไปไว้แต่กินปลาตายนะพอเที่ยงได้แปลให้ตอนนั้นเป็น ศูนย์แปดเจ็ดบ่
เก้า
ฮะ ศูนย์แปดเก้าบ่
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์แม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ
อันพอเที่ยงก็จำบ่แม่นเนาะตัวเลขเก้าแปดศูนย์เก้ามาจากหยังจากงูบ่
แม่นค่ะ
แปดก็คือ
ปลา
ปลาศูนย์ก็คือปลาตายโอ้ เก้าแปดศูนย์ แม่นอยู่บ่
แม่นค่ะ
แต่ว่างูสองตัวได้ <laughs> พอเที่ยงก็ พอเที่ยง
มันแปลยาก
พอเที่ยงก็
มันแปลยากมันคือตัวเดียวบอกว่าสี่หาโลดตัวเดียวโลด
เอาตัวนี้ล่ะแม่นบ่ลุง
เออ
เอาตัวนี้ล่ะบ่ต้องไปแปลยากเขายังมาบอกเป็นตัวเลยแม่นบ่
เออ เออ
จะไปแปลหยังแม่นบ่
อ๋อเนาะ อันแต่เก่าดูว่า ว่ามัน มันมีเดียวตัวกลับตัวเดียวเท่านั้นละ
กับสี่ห้าห้าสี่เท่านั้นเนาะ
เออ
ก็ซื้อมันซ้ำๆกันครับท่านผู้ชมสี่ห้าสี่ลุงย่าว่าจะไปแปลมันยากว่าซั่น
อืม
เราก็บ่รู้จักสิแปลคือกันแล้วว่า เอาหาสี่สี่หาสี่ห้าห้าสี่นี่ล่ะพอเขามาบอกสี่ห้าเอาครับผมเนาะ
เอา
ตัวเลขเขาก็บ่หลายครับผมท่านผู้ชมลุงย่าเพิ่นจะฝันเพิ่นจะมีจังซี่ล่ะจะมีเลขแค่ชุดเดียวคืองวดก่อนเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นบ่รู้จักสิแปล คลิปแรกบ่แม่นว่างวดก่อนครับคลิปแรกที่บ่เที่ยงมาถ่ายทำเนาะที่ลุงย่าฝันเห็นงูสองตัวแล้วก็ปลาตายอยู่ในถ้ำเพิ่นก็ว่าโอ้ยจักสิแปลแนวใดเพิ่นว่าแต่ว่าแต่เก่าคันมันสิได้เพิ่นสิบอกเป็นตัวได้เพิ่นว่าก็บ่กดว่ามาบอกอีหลีซื้อแล้วบ่เลขว่าซั่น สี่ห้าตัวเดียวเนาะ
คือเด็กผมนี่ละสี่หาคนวะ
<laughs> เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเฮาก็จะบ่รบกวนเวลาลุงย่าหลายครับผมเพราะว่าเพิ่นจะไปทำงานเพิ่นเฮาก็เดี๋ยวให้พี่ให้น้องไปเบิ่งตัวเลขกับแอดมินของเฮา เพื่อว่าท่านใดอยากแคปหน้าจอไว้อยากจดไว้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าตัวเลขก็มีตัวเดียวคือบ่เที่ยงคือลุงย่าบอกล่ะสี่ห้าห้าสี่เอาครับผมเนาะขอขอบคุณขอบคุณลุงย่าครับผมที่ยังแบ่งปันตัวเลขเด็ดๆให้พี่ให้น้องเนาะครับผมไปครับไปเบิ่งตัวเลขกับแอดมินของเฮาครับผม ครับผมท่านผู้ชม คลิปนี้ที่หลายครั้งหลายคราวที่พ่อเทืองได้ตัดบทเว้าตัดลุงยาวไปเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านอาจจะซับย่านเพราะย่าน เอฟ ซี ทุกท่านสับสนครับท่านผู้ชม เพราะว่าพ่อเทืองถามย้อนไปว่าคลิปที่แล้วลุงยาวบอกเลขตัวใดเพิ่นก็เว้าแบบว่าซับไปซับมาพ่อเทืองย่าน เอฟ ซี ว่าเออจะงงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพ่อเทืองได้ตัดบทเข้าไปเพื่อว่าให้พี่ให้น้องได้เข้าใจง่าย ว่าตัวเลขนี่มาจังไหนมาจังไหนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอย่างเก้าแปดศูนย์นี่ก็เป็นตัวเลขที่ลุงยาวบอกคลิปที่ผ่านมากับผมที่ฝันเห็นงูน้อยเอาสมวกซักงูน้อยก็ปรากฏว่าก้มไปเบิ่งล่ะในโพรงเห็นงูตัวบักใหญ่กับปลาขาวเต็มอัญญะคล้ายๆว่า เพิ่นเอาปลามาไว้ให้กินล่ะครับผมเนาะได้ตีให้เป็นเก้าแปดศูนย์ ส่วนว่าคลิปนี้ตัวเลขก็มีชุดเดียวหางเดียวครับท่านผู้ชม คล้ายๆคือจังลุงยาวฝันมาแต่ ช่วงเพิ่นถูกเรื่อยๆครับผมว่าจะเป็นเลขสามสองเพิ่นก็ได้เป็นเลขตัวเลขสามสองว่าจะเป็นตัวเลข หนึ่งห้าเพิ่นก็ฝันได้เป็นตัวเลขห้าหนึ่งเพียงแต่ว่าเป็นตัวกลับเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคล้ายๆกับงวดนี้เลยครับคลิปนี้เลยที่เพิ่นฝันว่า มีคนมาบอกเพิ่นให้ซื้อเลขสี่ห้าตัวเดียวโคโลครับท่านผู้ชม เลขตัวเดียวโคโล มันคล้ายๆคือกันกับที่สองสามงวดที่ผ่านมาที่เพิ่นบอกว่าฝันแม่นฝันบอกตรงๆเลย เพิ่นจะบอกว่าจะเป็นจังซี่ล่ะคันเก้าแปดศูนย์ยังว่าเป็นคุ้มเครืออยู่แต่ว่าท่านใดจะ ซื้อกันไว้ก็บ่ว่ากันเนาะครับผมเนาะแต่ว่าเพิ่นว่ามันจะเป็นเลขสี่ห้านี่ล่ะเขาจะมาบอกตรงๆจังซี่ล่ะเพิ่นว่า เอาครับผมเนาะก็หวังว่าคงถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องนะครับผมเนาะท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องสตาร์ channel หรือไอสตาร์ channel เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะครับผมเนาะสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ channel หรือไอสตาร์ channel ท่านใดที่ชมคลิปนี้ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นในร้อยปีนะครับผมหรือว่าขอให้ร่ำรวยทรัพย์สินขอให้มีกินมีใส่ตลอดปีตลอดไปตัวเลขของลุงยาวเก้าแปดศูนย์ว่าสี่ห้าให้มันเป็นตัวเลขที่มันจะออกของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนให้เป็นตัวเลขแห่งความโชคลาภให้พี่ให้น้องได้ถูกหวยรวยเบอร์ได้จับเงินแสนเงินล้านกันสมบูรณ์คนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ